สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึง4หุ้นใน SET50 ที่ราคาอยู่ในจุดที่ค่อนข้างน่าสนใจ จะมีหุ้นตัวไหนบ้างนั้นนะครับ ไปชมกันในคลิปเลยครับ สวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ปีนี้ก็ถือว่าเริ่มต้นมาได้ดีมากๆเลยนะ เพราะว่าเมื่อวานนี้นะครับดัชนีเซ็ตก็ปิดอยู่ที่ระดับ 1,506 จุดนะครับ ถึงแม้ว่าภายในวันนะครับ ราคาจะมีการเหวี่ยงค่อนข้างพอสมควรอยู่เหมือนกันเนาะ เพราะว่าบางวันนะครับอยู่ในแดนลบดีๆนะพอใกล้จะปิดตลาดเนี่ยกลับเข้ามาในแดนบวกซะงั้นนะครับ ซึ่งมันก็จะประมาณนี้แหละ พอเวลาที่มันเข้าใกล้แนวต้านสำคัญนะครับ มันก็จะมีคนที่ไม่เชื่อว่าราคาจะไปได้ต่อไหมอะไรอย่างนี้เขาก็จะมีการขายออกมา ส่วนคนที่เขาเชื่อว่าดัชนีเซ็ตมันน่าจะไปได้ต่ออย่างนี้ หรือว่าราคาหุ้นน่าจะไปได้ต่อเงี้ยเขาก็จะมีการซื้อเมื่อราคามีการย่ออะไรอย่างนี้ มันก็เลยทำให้ราคาหุ้นไม่สามารถที่จะลงไปต่อได้นะครับ พอลงมาก็มีคนซื้อดักขึ้นไปนะครับ ราคาก็ขึ้นไปหาแนวต้านที่สำคัญนะครับ ซึ่งณตอนนี้ก็เหมือนกับว่าเป็นช่วงที่กำลังแข่งกันอยู่นะครับ ระหว่างแรงซื้อกับแรงขาย ก็ต้องมารอดูกันนะครับว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะนะในรอบนี้ ซึ่งรอบนี้นะครับก็ถือว่าเป็นรอบที่ 3 แล้วนะที่ดัชนีเซ็ตนะครับก็ขึ้นไปยืนเหนือตรง 1,500 จุดได้ ก็ไม่รู้ว่าจะไปต่อเลยหรือเปล่านะครับ เพราะว่าตามสถิติที่เคยเกิดขึ้นมานะครับเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าราคาหุ้นเนี่ยขึ้นไปชนตรงแนวต้านสำคัญครบ 3 รอบเนี่ยรอบที่ 3 ถ้าไม่ไปต่อนี่คือน่าจะลงมาต่อนะครับ ก็ต้องมาดูกันนะครับว่าจะไปต่อเลยไหมหรือว่าจะลงมานะครับ แต่สำหรับผมนะครับมองว่าขอให้ยืนตรง 1,500 จุดให้ได้เนี่ยก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ต่อไปจะเป็นยังไงก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าถ้ายืนเหนือตรง 1,500 จุดได้เนี่ยมันก็มีความเป็นไปได้ที่ดัชนีเซ็ตนะครับก็มีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นไปได้อีกนั่นเอง อันนี้ก็คือภาพรวมของดัชนีเซ็ตนะครับ ทีนี้เรามาเข้าเรื่องของคลิปของเราดีกว่า วันนี้นะครับก็จะมาแนะนำในส่วนของหุ้นทั้ง 4 บริษัทนะครับที่อยู่ใน SET50 ที่มีราคาที่อยู่ในจุดที่ค่อนข้างน่าสนใจ น่าสนใจในที่นี้ก็คือน่าสนใจในส่วนของผมเองนะครับ ในมุมมองของผมนะที่มองว่า ราคามันอยู่ในจุดที่ค่อนข้างน่าสนใจที่เข้าไปสะสมแล้วอะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งเท่าที่เข้าไปดูนะครับ ก็พบว่ามีอยู่ประมาณ 4 บริษัท นะครับ ตอนแรกว่าหาได้มา 5 บริษัทนะครับ แต่ว่าอีกบริษัทหนึ่งพอไปดูแนวโน้มดีๆแล้วมันรู้สึกว่ายังไม่โอเคเท่าไหร่นะครับ ก็เลยตัดลงมาเหลืออยู่แค่ 4 บริษัท 4 บริษัทนี้มีบริษัทไหนนะครับ ไปดูกันดีกว่านะครับ เรามาเริ่มกันที่หุ้นตัวแรกนะครับ ก็คือหุ้น BTS ถึงแม้ว่าหุ้น BTS นะครับในภาพรวมของกำไรสุทธิ year on year นะครับในไตรมาส 2 ปี 64 หรือว่าไตรมาส 3 ปี 63 นะครับกำไรสุทธิจะลดลงมาถึง 40% แต่อย่างไรก็ดีนะครับ ถ้าเราไปดูในภาพรวมของ Q on Q นะก็คือไตรมาส 2 ปี 64 เทียบกับไตรมาส 1 ปี 64 หรือที่เรารู้จักกันก็คือในไตรมาส 3 ปี 63 เทียบกับไตรมาส 2 ปี 63 นะครับ แล้วก็จะพบว่า Q on Q ของหุ้น BTS ก็มีกำไรที่เพิ่มขึ้นมาถึง 72% นะครับ ซึ่งอันนี้มันแสดงให้เราเห็นว่าหุ้น BTS ก็เริ่มมีการฟื้นตัวขึ้นมาแล้วนะครับ ในส่วนของกำไรสุทธิ และแน่นอนครับ การที่กำไรมีการฟื้นตัวขึ้นมาเนี่ย มันมีโอกาสที่ราคาหุ้นก็มีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นมาได้ แต่เท่าที่เราเห็นนะครับ เราก็จะเห็นว่าราคาของหุ้น BTS ก็ไม่ได้ปรับตัวขึ้นมาตามที่ผลประกอบการที่ออกมาเลยนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่านักลงทุนหลายๆคนนะครับ น่าจะยังกังวลในเรื่องของโควิด -19 กลัวกรุงเทพอาจจะมีการล็อกดาวน์หรือเปล่าอะไรอย่างนี้ อาจจะทำให้การโดยสารของคนส่วนใหญ่ใน BTS อาจจะลดลงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ ก็เลยอาจจะทำให้ราคาของหุ้น BTS นั้นมีการปรับตัวลงมาโดยตลอด แต่อย่างไรก็ดีนะครับ ถ้าเราไปดูในส่วนของมุมมองในกราฟเทคนิคเนี่ย เราก็จะเห็นว่าแนวโน้มราคาของหุ้น BTS ก็เคลื่อนไหวอยู่ในกรอบ sideway ถึงแม้จะเป็น sideway ในขาลงนะครับ แต่ว่าเราก็จะเห็นว่าตอนนี้ราคาก็เริ่มย่ำอยู่กับที่แล้วนะครับ ก็คือเป็นการ sideway ในรูปสามเหลี่ยมนะครับ เพื่อที่จะเลือกทาง ซึ่งผมมองว่าราคาตรงนี้มันค่อนข้างที่จะต่ำอยู่แล้ว แล้วก็การ sideway เพื่อที่จะเลือกทางเนี่ย ผมคิดว่ามีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นได้มากกว่าการที่จะมีการปรับตัวลงนะครับ เพราะว่าเราก็จะเห็นว่าเส้น MA 200 วันเนี่ยก็เริ่มลงมาหาราคาแล้ว ดังนั้นผมเลยมองว่าราคาณตรงนี้อาจจะเป็นจังหวะที่น่าสนใจในการเข้ามาสะสม โดยที่ค่า PE ในปัจจุบันของหุ้น BTS นะครับก็อยู่ที่ 16.21 เท่านะครับ ค่า PBV เนี่ยอยู่ที่ 2.44 เท่า ก็ถือว่าค่า PE ค่อนข้างอยู่ในระดับที่ค่อนข้างต่ำพอสมควรนะสำหรับหุ้น BTS สำหรับอัตราการจ่ายปันผลในปัจจุบันนะครับอยู่ที่ 5.05% ต่อปี ก็ถือว่าให้ปันผลในระดับที่ค่อนข้างใช้ได้เลยทีเดียว โดยที่ราคาในปัจจุบันนะครับอยู่ที่ 9 บาท 55 สตางค์ต่อหุ้น หุ้นที่2นะครับก็คือหุ้น BEM พูดถึงหุ้น BTS ไปแล้วนะครับ ไม่พูดถึงหุ้น BEM เนี่ยเป็นไปไม่ได้เลยนะ ถ้าเรามาดูในส่วนของงบผลประกอบการในไตรมาส 3 ปี 63 นะครับ เราก็จะพบว่า year on year นะกำไรสุทธิก็ลดลงมา 12% ในขณะที่ Q on Q นะครับกำไรสุทธิก็เพิ่มขึ้นมาถึง 39% ซึ่งมันก็หมายความว่างบผลประกอบการในไตรมาส 3 ปี 63 ของหุ้น BEM นะครับ ก็เริ่มมีการฟื้นตัวขึ้นมา แต่อย่างไรก็ดีนะครับ ถึงแม้ว่างบผลประกอบการจะออกมาค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะ แต่ว่าราคาของหุ้น BEM นั้นค่อนข้างที่จะขัดแย้งกับงบผลประกอบการที่ออกมาค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรนะ เพราะว่างบผลประกอบการดี แต่ว่าราคานั้นอยู่ในกรอบของการเป็นขาลงอยู่เลย นะครับ ซึ่งอันนี้มันก็จะคล้ายๆกับหุ้น BTS เลยนะครับ ดังนั้นผมก็เลยมองว่าราคาของหุ้น BEM ณตอนนี้นะครับ ก็ถือว่าอยู่ในจุดที่ค่อนข้างน่าสนใจนะ เพราะว่าราคาก็เคลื่อนไหวอยู่ในกรอบไซด์เวย์ด้วยนะครับ เป็นรูปสามเหลี่ยมเพื่อที่จะเลือกทาง ซึ่งผมคิดว่าราคาของหุ้น BEM ก็มีโอกาสที่จะเลือกเป็นขาขึ้นมากกว่าที่จะเป็นขาลงนะครับ คล้ายๆกับหุ้น BTS เลย ถึงแม้ว่าค่า PE ของหุ้น BEM นะครับ จะอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงพอสมควรนะครับ ก็คือ 61.71 เท่า แต่ผมคิดว่าหลังจากที่เขามีกำไรที่เริ่มฟื้นขึ้นมานะครับ ค่า PE ก็น่าจะลดลงมาด้วยเช่นกัน ในขณะที่ค่า PBV ในปัจจุบันนะครับ อยู่ที่ 3.55 เท่า ก็ถือว่าค่า PBV ก็อาจจะสูงไปนิดนึงนะครับ แต่ว่าก็ไม่ถือว่าสูงมากนะสำหรับผม สำหรับอัตราการจ่ายปันผลในปัจจุบันนะครับ อยู่ที่ 1.75% ต่อปีนะครับ อาจจะให้ปันผลในระดับที่ค่อนข้างต่ำพอสมควรนะ แต่ว่าผมคิดว่าตัวบริษัทก็อาจจะเน้นในเรื่องของการเติบโตนะครับ โดยที่ราคาของหุ้น BEM ในปัจจุบันนะครับ อยู่ที่ 8 บาท 40 สตางค์ต่อหุ้น หุ้นที่ 3 นะครับ ก็คือ WHA ก็ต้องยอมรับนะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยงบผลประกอบการของหุ้น WHA กำไรสุทธิในไตรมาส 3 ปี 63 นะครับ ก็ออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ทั้ง Q on Q แล้วก็ Year on Year นะครับ จากภาพรวมของสภาพเศรษฐกิจที่ยังไม่กลับมา ซึ่ง Q on Q นะครับ กำไรสุทธิก็ลดลงมา 20% Year on Year นะครับ กำไรสุทธิก็ลดลงมา 24% ในงบผลประกอบการในไตรมาส 3 ปี 63 แต่อย่างไรก็ดีนะครับ หลายๆนักวิเคราะห์นะเขาก็ให้ความเห็นนะครับว่างบผลประกอบการในไตรมาส 4 ปี 63 นะครับกำไรสุทธิของหุ้น WHA ก็น่าจะกลับมา ซึ่งก็น่าจะส่งผลให้งบผลประกอบการทั้งปี 63 ของหุ้น WHA ออกมาดีด้วยเช่นกันนะครับ แต่อาจจะไม่ได้แบบว่าโตขึ้นมาจากปีที่ผ่านมานะครับ แต่คิดว่าน่าจะมีการฟื้นตัวขึ้นมาได้ดีขึ้นอะไรอย่างนี้ นะครับ โดยที่ค่า PE ในปัจจุบันของหุ้น WHA นะครับ ก็อยู่ที่ 17.47 เท่า ค่า PBV นะครับ อยู่ที่ 1.47 เท่า ก็ถือว่าทั้งค่า PE แล้วก็ค่า PBV ของหุ้น WHA ก็อยู่ในระดับที่ค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียว สำหรับอัตราการจ่ายปันผลในปัจจุบันนะครับ อยู่ที่ 4.74% ต่อปี ก็ถือว่าให้ปันผลในระดับที่ค่อนข้างกลางๆนะครับ ถือว่าใช้ได้อยู่พอสมควร สำหรับราคาของหุ้น WHA ในปัจจุบันนะครับ ก็อยู่ที่3บาท16 สตางค์ต่อหุ้น ทีนี้นะครับ ถ้าเรามาดูในส่วนของมุมมองในกราฟเทคนิคของหุ้น WHA เราก็จะพบว่าแนวโน้มราคาของหุ้น WHA ในปัจจุบันเนี่ย ก็ถือว่าเป็นแนวโน้มของการเป็นขาขึ้น เพราะว่าแท่งราคาแท่งล่าสุดนะครับ ก็ขึ้นมายืนเหนือตรงเส้น MA 200 วัน ซึ่งก็ถือว่าเป็นขาขึ้นที่ค่อนข้างแข็งแกร่งด้วยนะครับ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยราคาก็ขึ้นมายืนเหนือตรงเส้น MA 200 วัน แล้วก็ลงมาทดสอบตรงเส้น MA 200 วันด้วย และราคาไม่หลุดลงไปนะครับ มันแสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งของการเป็นขาขึ้นของหุ้น WHA ซึ่งเราอาจจะเห็นว่าณตอนนี้นะครับราคาของหุ้น WHA เนี่ยก็มีการเคลื่อนไหวในกรอบไซด์เวย์เป็นรูปสามเหลี่ยมเพื่อที่จะเลือกทาง แต่ด้วยความที่ราคานะครับก็ขึ้นมายืนเหนือตรงเส้น MA 200 วัน ผมเลยมองว่าราคามีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นไปได้มากกว่าการที่จะปรับตัวลงมานะครับ เพราะฉะนั้นผมเลยมองว่าราคาณตรงนี้ก็อาจจะเป็นจังหวะที่ดีในการเข้ามาสะสมหุ้น WHA มาถึงหุ้นตัวสุดท้ายที่ผมจะมาเล่าให้ฟังในคลิปนี้นะครับ ก็คือหุ้น DTAC นั่นเอง ซึ่งต้องยอมรับนะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยงบผลประกอบการของหุ้น DTAC นะครับในไตรมาส 3 ปี 63 ก็ออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ทั้ง Q on Q แล้วก็ Year on Year เลยนะครับ โดยที่ Q on Q นะกำไรสุทธิก็ลดลงมา 24%ส่วน Year on Year นะครับกำไรสุทธิก็ลดลงมา 21% แต่อย่างไรก็ดีนะครับ ถ้าเราไปดูในส่วนของงบผลประกอบการในราย 9 เดือนในปี 63 เทียบกับราย 9 เดือนของปี 62 นะครับ แล้วก็จะพบว่ากำไรสุทธิในราย 9 เดือนของปี 63 นั้นก็ลงมาแค่ 1.91% เท่านั้น ซึ่งก็ถือว่าลดลงมาค่อนข้างน้อยนะครับ อันนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องที่ดีของหุ้น DTAC นะ ในเรื่องของงบการเงิน ทีนี้นะครับ ถ้าเรามาดูในส่วนของมุมมองในกราฟเทคนิคของหุ้น DTAC เราก็จะพบว่าแนวโน้มราคาของหุ้น DTAC ในปัจจุบันเนี่ยก็ยังเป็นขาลงอยู่ หลายๆคนอาจจะเกิดข้อสงสัยนะครับว่าหุ้น DTAC เนี่ยเป็นขาลงแล้วเขามีความน่าสนใจยังไง สำหรับความน่าสนใจของหุ้น DTAC นะครับก็คือในส่วนของราคาของหุ้น DTAC นะครับก็ลดลงมาค่อนข้างต่ำพอสมควรแล้ว ซึ่งผมคิดว่าราคาน่าจะไม่ต่ำไปมากกว่านี้แล้ว และการเคลื่อนไหวของราคาหุ้น DTAC นะครับก็เป็นการเคลื่อนไหวในกรอบไซด์เวย์เป็นรูปสามเหลี่ยมเพื่อที่จะเลือกทางนะครับ ซึ่งการที่ราคาลงมาค่อนข้างต่ำขนาดนี้ ผมเลยมองว่าราคามีโอกาสที่จะเลือกที่จะเป็นการขึ้นซะมากกว่า เพราะฉะนั้นนะครับผมเลยมองว่าราคาตรงนี้น่าจะเป็นจังหวะที่น่าสนใจนะครับในการเข้ามาสะสมหุ้น DTAC นะสำหรับค่า PE ในปัจจุบันของหุ้น DTAC นะครับก็อยู่ที่ 14.78 เท่า ค่า PBV นะครับอยู่ที่ 3.27 เท่า ก็ถือว่าค่า PE อยู่ในระดับที่ค่อนข้างน่าสนใจอยู่นะครับสำหรับอัตราการจ่ายปันผลในปัจจุบันนะอยู่ที่ 8.63% ต่อปี ก็ถือว่าให้ปันผลในระดับที่ค่อนข้างสูงมากๆเลยนะครับ 8% นี่ถือว่าสูงนะ ราคาของหุ้น DTAC ในปัจจุบันนะครับอยู่ที่ 33 บาท 75 สตางค์ต่อหุ้น ทั้ง 4 หุ้นนี้นะครับที่ผมเอามาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังนะเราก็จะเห็นว่าราคายังไม่ได้ไปไหนเลยนะครับบางบริษัทเนี่ยราคายังเป็นขาลงด้วยซ้ำซึ่งมันค่อนข้างที่จะขัดแย้งกับภาพรวมตลาดหุ้นค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควร เพราะว่าตอนนี้ตลาดหุ้นก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมานะครับแต่หุ้นในกลุ่มเหล่านี้ยังไม่มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมาเลย เพราะฉะนั้นนะครับผมเลยมองว่าในอนาคตเนี่ยหุ้นในกลุ่มเหล่านี้ก็มีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นมานะครับเพราะว่าหุ้นในกลุ่มอื่นๆเนี่ยเขาก็มีการปรับตัวขึ้นไปค่อนข้างสูงพอสมควรแล้ว ดังนั้นเดี๋ยวเขาก็จะมีการเปลี่ยนมาเล่นหุ้นในกลุ่มนี้บ้างอะไรอย่างนี้นะครับ เพื่อนๆชอบหุ้นตัวไหนก็ลองเอาไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมดูอีกทีนะ สิ่งที่สำคัญนะครับก็คือในเรื่องของความเสี่ยง ถึงแม้ว่าหุ้นที่ผมเอามาเล่านี้นะครับจะมีในเรื่องของราคาที่ค่อนข้างลงไปต่ำพอสมควรแล้ว ผมเชื่อว่านะครับโอกาสที่มันจะลงไปต่ำมากกว่านี้ มันก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้นะครับ เราก็ต้องไปดูตรงนี้ให้ดีๆนะ ไปบริหารความเสี่ยงของเราให้ดีๆ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะ ถ้าใครที่มีคำถามหรือว่ามีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็สามารถกดแชร์เพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนๆได้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผมนะครับ ก็สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้นนะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ